ณใจกลางย่านการค้าที่ค่าเช่าที่แพงระยับระดับต้องขายไตข้างหนึ่งเพื่อจ่ายค่ามัดจำ บรรยากาศอึมครึมปกคลุมทั่วบริเวณ ไม่ใช่เพราะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แต่เป็นเพราะแรงกดดันวิญญาณระดับโทกิที่แผ่ออกมาจากร้านอาคารพาณิชย์คูหาเดียว ไปไฟนีออนสั่นระริก ราวกับหวาดกลัวต่อเจ้าของร้าน เขียนด้วยลายมือไก่เขี่ยแต่ทรงพลังว่า อารามสงฆ์ซ่อนหมูกระทะ บุฟเฟ่เก้าสิบเก้า บาท ไม่รวมน้ำและภาษีทางจิตวิญญาณ กลิ่นไหม้ของถ่านอัดแท่งเกรดต่ำลอยคละคลุ้ง ผสมกับกลิ่นสาบของความชั่วร้าย เรียวเมนสุคุนะ ราชาคำสาปผู้ยิ่งใหญ่ในอดีต บัดนี้สวมผ้ากันเปื้อนสีชมพูลายคิตตี้ ทับชุดกิโมโน ยืนกอดอกอยู่หน้าเคาน์เตอร์ด้วยสีหน้าเบื่อโลก นัยน์ตาทั้งสี่ข้างกลอกไปมา มองลูกน้องเพียงคนเดียวในร้าน เอเรนเยเกอร์ เด็กหนุ่มผู้แบกความแค้นของมนุษยชาติไว้บนบ่ากำลังยืนจ้องถังน้ำแข็งด้วยสายตาอาฆาตมาตร้าย ราวกับว่าน้ำแข็งก้อนนั้นคือศัตรูที่พรากแม่ของเขาไป เอเรน ข้าบอกให้แกไปเติมน้ำจิ้ม ไม่ใช่ไปยืนจ้องถังน้ำแข็งเหมือนจะแปลงร่างใส่ถัง สุคุนะตะคอกเสียงดังจนกระจกร้านสั่นสะเทือน ถ้าแกยังช้า ข้าจะกางอาณาเขตแล้วหั่นแกเป็นลูกเต๋าไปเสิร์ฟโต๊ะสามแทนเต้าหู้ปลา เอเรนสะดุ้งเฮือก ดวงตาเบิกโพลง เส้นเลือดปูดโปนที่ขมับ ก่อนจะตะโกนตอบกลับด้วยเสียงแหบพร่ายิ่งกว่านักร้องเดธเมทัล ผมไม่ได้อู้งาน ผมแค่กำลังต่อสู้ ต่อสู้เพื่ออิสรภาพของการตักน้ำจิ้ม ทำไมมนุษย์เราต้องถูกจำกัดด้วยถ้วยใบเล็กแค่นี้ด้วยครับหัวหน้า เพราะถ้วยใหญ่กูขาดทุนไงไอ้โง่ ไปทำงาน สุคุนะเสยผมอย่างหงุดหงิด พลางคิดในใจว่าทำไมเขาต้องมาเจออะไรแบบนี้ แทนที่จะได้นั่งบนบัลลังก์กระดูก กลับต้องมานั่งคำนวณต้นทุนค่าหมูสามชั้นสไลด์ เสียงกระดิ่งหน้าร้านดังกริ้ง พร้อมกับการปรากฏตัวของลูกค้า วี ไอ พี คนแรกของวัน ชายร่างยักษ์กล้ามโตในชุดเกราะเทพเจ้า ถือค้อนอันเท่าบ้านเดินอาดๆเข้ามาในร้านด้วยท่าทีโอหัง เทพเจ้าธอร์แห่งแอสการ์ด ผู้ซึ่งวันนี้ไม่ได้มาเพื่อกู้โลก แต่มาเพื่อกู้ชีพด้วยโปรตีน เฮ้ย เจ้าของร้าน เอาเบียร์มาลังหนึ่ง แล้วก็หมูสามชั้นสิบโล ธอร์ตะคอกสั่งพร้อมกระแทกค้อนโยเนียลงบนโต๊ะสแตนเลสเสียงดังตึง ผลคือโต๊ะยุบลงไปเป็นรูปหัวค้อน ขาโต๊ะฉีกออกเหมือนกระดาษเปียก เอเรนที่กำลังถือถาดผักเดินผ่านมาถึงกับยืนช็อก ตาเหลือกมองความวินาศสันตโรตรงหน้า นี่ร้านหมูกระทะโว้ย ไม่ใช่โรงตีเหล็ก สุคุนะแยกเขี้ยว สร้างมีดลมที่มองไม่เห็นเฉือนอากาศข่มขู่ แล้วโต๊ะนั่นน่ะตัวละ สามพันห้าร้อย จ่ายมาด้วย ธอร์ทำหน้ามึน ข้าเป็นเทพเจ้า ข้าไม่มีเงินบาท ข้ามีแต่เหรียญทองจากคลังสมบัติโอดิน รับไหม ที่นี่รับแต่สแกนจ่ายกับคนละครึ่งเฟสสี่โว้ย สุคุนะวีนแตก ความโกลาหลเพิ่งจะเริ่มต้น เมื่อธอร์เริ่มคีบกุ้งสดขึ้นมาจ้องด้วยความสงสัย ก่อนจะเงยหน้ามองสุคุนะด้วยสายตาดูแคลน นี่เจ้า ให้ข้ากินกุ้งทั้งเปลือกงั้นหรือ ข้าคือบุตรแห่งโอดินนะ มือข้ามีไว้จับค้อนสายฟ้า ไม่ได้มีไว้แกะเปลือกกุ้งแม่น้ำ ก็แดกทั้งเปลือกไปสิวะ แคลเซียมสูง สุคุนะตอบกลับแบบไม่รักษาน้ำใจ ถ้าเรื่องมากนักเดี๋ยวข้าจะแกะให้ด้วยการหั่นเป็นอะตอม ทันใดนั้นสุคุนะก็ใช้นิ้ววาดผ่านอากาศ ฉับ เสียงลมหวีดหวิว กุ้งในมือธอร์ถูกหั่นเป็นชิ้นบางระดับไมครอน เปลือกหลุดร่อนออกอย่างสมบูรณ์แบบ แต่แรงอัดอากาศดันไปตัดเนคไทของเอเรนที่ยืนอยู่ข้างหลังขาดสะบั้น หัวหน้า เนคไทผม นี่มันของดูต่างหน้าแม่นะ เอเรนกรีดร้อง แล้วเริ่มกัดมือตัวเองเตรียมแปลงร่าง ผมจะไม่ทนอีกต่อไป ผมจะทำลายโลกนี้ ไม่สิทำลายร้านนี้ให้ราบคาบ อย่าแปลงร่างในร้านกู สุคุนะกระโดดถีบยอดหน้าเอเรนจนกระเด็นไปกองกับกองถ่าน มึงไปเติมถ่านนู่น บอกให้ไฟมันแรงๆหน่อย ลูกค้าโต๊ะสี่บ่นว่าหมูไม่สุก เอเรนลุกขึ้นมาด้วยสภาพมอมแมม หน้าดำคล้ำเครียด เดินโซซัดโซเซไปที่เตาถ่าน แล้วเริ่มตะโกนใส่ก้อนถ่านสีดำ สู้เขาสิ สู้เขาทาทาคาเอะ ถ้าแกไม่ลุกไหมแกก็แพ้ ลุกขึ้นมาสิถ่านอัดแท่ง จงมอบความร้อนเพื่ออิสรภาพของเนื้อย่าง ลูกค้าโต๊ะข้างๆ เริ่มหยิบมือถือมาถ่ายคลิปไลฟ์สด หัวข้อ พนักงานร้านนี้หลอนยาหรือบ้าการ์ตูน ยอดคนดูพุ่งทะลุหลักหมื่นใน สาม วินาที ในขณะที่สถานการณ์กำลังตึงเครียดถึงขีดสุด ประตูร้านก็ถูกเปิดออกอีกครั้ง ชายหัวโล้นในชุดฮีโร่สีเหลืองพร้อมผ้าคลุมสีขาวเดินเข้ามาด้วยหน้าตาเหลือหรา Saitama ผู้แข็งแกร่งที่สุดในปฐพี มองซ้ายมองขวาหาป้ายราคา เออ ขอโทษนะครับ เห็นป้ายหน้าร้านบอกว่าถ้ามาคนเดียวลด สิบเปอร์เซ็นต์เหรอครับ Saitama ถามด้วยน้ำเสียงซื่อๆ เออ นั่ง สุคุนะชี้ไปที่โต๊ะตัวเดียวที่ยังดีอยู่ Saitama นั่งลงอย่างว่าง่าย หยิบตะเกียบสแตนเลสขึ้นมาเตรียมโซเขมือบ แต่ด้วยความหิวจัดบวกกับกะแรงไม่ถูก พอออกแรงง้างตะเกียบ เปรี้ยง ตะเกียบสแตนเลสแตกละเอียดเป็นผุยผงคามือ อ้าวกำตะเกียบร้านนี้เปราะจังครับ Saitama เกาหัวแกรกๆ ธอร์ที่กำลังหงุดหงิดเรื่องกุ้ง หันมาเห็นเขาก็หัวเราะเยาะ ฮ่าฮ่าเจ้ามนุษย์หัวล้านอ่อนแอเสียจริง แค่ตะเกียบยังใช้ไม่เป็น ดูข้าสิ ธอร์ยกแก้วน้ำขึ้นดื่ม แต่เผลอบีบแรงไป แก้วแตกบาดปาก เลือดเทพเจ้าหยดลงในน้ำซุป โอ้ย ซุปเลือดหมู ธอร์ร้องลั่น ความไวป่วงมาถึงจุดแตกหักเมื่อ Saitama หยิบพริกไทยขึ้นมาเทใส่ถ้วยน้ำจิ้ม แต่ฝาขวดดันหลุด พริกไทยหกกองเท่าภูเขา Saitama ชะงัก จมูกเริ่มขยับยุบยิบ ฮัด ฮัด เฮ้ย อย่าจามนะเว้ย สุคุนะสัมผัสได้ถึงหายนะระดับล้างโลก ตะโกนห้ามสุดเสียง เอเรนที่กำลังคุยกับถ่านหันมามองตาค้าง ธอร์ยกค้อนขึ้นมาบังหน้า แรงลมจากการจามของ Saitama พุ่งออกจากปากราวกับปืนใหญ่อานุภาพทำลายล้างสูง ลมกรรโชกพัดเตาหมูกระทะทุกเตาลอยละลิ้ว น้ำซุปร้อนๆสาดกระจายกลายเป็นฝนต้มยำ หลังคาร้านปลิวหายไปในกลีบเมฆ กำแพงร้านด้านขวาหายวับไปกับตา เหลือแต่เสาตอม่อโง่ๆตั้งเด ความเงียบเข้าปกคลุมชั่วขณะ ทุกคนยืนนิ่งค้างตามท่ามกลางซากปลักหักพัง สุคุนะยืนตัวสั่นระริก ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะโกรธจนเส้นเลือดในสมองเต้นตุบๆเป็นจังหวะแพงสามช่า ร้านข้า สุคุนะกัดฟันกรอด อาณาเขต ทุ่งหมูกระทะอันศักดิ์สิทธิ์ของข้ากางอาณาเขต สุคุนะประสานอิน เตรียมระเบิดพลังขั้นสุดๆ เพื่อสั่งสอนไอ้หัวโล้นนี่ อารามสงซ่อนมาร ภาพนิมิตแห่งความตายปรากฏขึ้นเบื้องหลังสุคุนะ โครงกระดูกยักษ์เตรียมฟาดฟันทุกสรรพสิ่ง แต่ทว่า Saitama กลับมองด้วยแววตาเป็นประกายและปรบมือแปะๆ โอ้โห ร้านนี้มีโชว์แสงสีเสียงด้วยเหรอครับ สุดยอดไปเลย คุ้มราคา เก้าสิบเก้า บาทจริง ๆ สุคุนะช็อต feel หน้าทิ่มลงไปกองกับพื้น พลังไสยเวทสลายตัวทันทีเหมือนเน็ตหลุด ธอร์ที่หัวเปียกน้ำซุปส่ายหัวอย่างเอือมระอา บริการห่วยแตก ร้านก็พัง กุ้งก็ไม่แกะ ข้าจะรีวิวหนึ่งดาว ว่าแล้วก็ควงค้อนบินหนีขึ้นฟ้าไปดื้อๆ ทิ้งบิลไว้ให้ดูต่างหน้าท่ามกลางสายฝนที่เริ่มตกลงมา จริง ๆ คือน้ำประปาจากท่อที่แตก เอเรนนั่งคุกเข่าอยู่กลางกองซากปรักหักพัง น้ำตาไหลพรากอาบแก้ม มองดูหมูสามชั้นที่ตกลงพื้นเปื้อนฝุ่น ทำไม เอเรนสะอื้นทำไมโลกนี้ถึงโหดร้ายกับหมูกระทะขนาดนี้ ฉันแค่อยากเสิร์ฟหมูอย่างอิสระ โดยไม่มีใครมาพังร้าน อึก อิสรภาพมันอยู่ที่ไหน Saitama ลุกขึ้นปัดฝุ่นที่กางเกง หันมาถามสุคุนะที่นอนหมดสภาพ เออ พี่ครับ แล้วสรุปผมต้องจ่ายตังค์ไหมครับเนี่ย หรือร้านปิดแล้ว สุคุนะเงยหน้าขึ้นมา น้ำตาคลอเบ้า ตะโกนไล่หลังด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดรวดร้าว ไสหัวไป ไปให้พ้นหน้าข้าแล้วอย่ากลับมาเหยียบที่นี่อีก จบลงที่ภาพของป้ายร้านที่ค่อยๆเอียงกระเทเร่ตกลงมาทับหัวเอเรน โครม ตัดจบแบบละครไทย ไม่มีข้อคิด ไม่มีสาระ มีแต่ความกาว และความเสียหายทางทรัพย์สินที่ประเมินค่าไม่ได้ นี่แหละคือรสชาติของชีวิต หรืออาจจะเป็นรสชาติของผงชูรสที่ใส่เยอะเกินไปก็ไม่รู้สินะ